พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้ามื้อนี้แม่อ้วนพากินสิพาเฮ็ดไก่ละจ้า สิอ่อมไก่สิอ่อมใส่ผัก หรือว่าสิอ่อมใส่หน่อไม้ส้มนะจ้าถามมาเบิ่งกันนะจ้าอันนี้พริกนะจ้าคือเฮาตำเรียบร้อยแล้วนะจ้าก็มี ตะไคร้นะจ้าหอมหัวแดงพริกแห้งพริกแดงจินดาสดนะจ้าตำใส่กันอันนี้ข่าหั่นแว่นนะจ้าเฮาบ่ได้ตำแล้วก็มีพริกหลอจ้าใส่น้ำแล้วก็ ใบมะกรูดฉีกนะจ้าบัดนี้ ไปเฮ็ดนำกันจ้าหม้อค้างเรียบร้อยแล้ว จ้าพอเฮาค้างหม้อแล้วนะจ้าบัดนี้เฮาก็สิเอาเกลือใส่ลงไปนะจ้าแล้วก็เอาไก่จ้าใส่ลงไป คั่วนะจ้า ผัด ให้ไก่ อ่า ตึงจักหน่อยนะจ้าตึงหรือว่าสุกนิดหน่อย หม้อหนึ่งจ้าหม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งอัน หนึ่งเขานะจ๊ะบัดนี้เฮาก็สิล้วนจ้ะล้วนไก่ไปจักหน่อยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง คั่วไก่นั่นแหละจ้ะ คั่วไก่หรือล้วนไก่นะจ๊ะเป็นอาหารอีสานบ้านเรานะจ๊ะ พอสร้างนุ่นละเห็ดตอนใหญ่โพดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนไก่ก็ได้ กระทะ เฮ็ดใส่กระทะนะจ๊ะมันค่อยสะดวกสบาย จ้ะ กับข้าว อาหารอีสานบ้านเรานะจ๊ะบัดนี้เฮาก็สิเอาพริกนะจ๊ะใส่ลงไป บัดนี้ก็สิผัดคลุกเข้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดอันคั่วพริกให้หอมเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ แซ่บๆ ไปเอาอันแป้งนัวมาใส่ก่อนนะจ๊ะใส่แป้งนัวก่อนนะคะ ใส่แป้งนัวลงไปจ้ะ ใส่น้ำปลา ประมาณสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะหรือว่าช้อนโต๊ะของเราเลยล่ะ หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเนาะจ้าใส่ลงไป ว่าสิบ่เฮ็ดใส่ดอกจ้าอันหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม นี่เฮาก็สิคนนะจ้า คั่วไปจักหน่อยโอ้ยบักพริกข้อยก็ตก ถือกินนั่นนี่บ่ได้เด้อจ้าไอพี่น้องเอ้ย ถือกินขั่วพริก ขอโทษขออภัยเด้อจ้า <coughs> หอมฉุน ใส่อัน หน่อไม้ดองลงไปจ้า บางคนเขาเจ้าก็ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้า อัน แกงหน่อไม้ส้ม หรือหน่อไม้ดองใส่ไก่บ้าน บัดนี้พอเฮาอันล้วนได้ที่แล้วเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิไปเอาน้ำมาจ้าน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่เลยนะคะ อึ๊บ นี่ใส่น้ำมาโอ้ยเปงเลงปางลาง <laughs> เปงเลงปางลาง ทับพีตกพี่น้องเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เอาทัพพีมาล้างก่อนนะคะ เอาน้ำใส่อีกจักหน่อยก็จ้าค่ะเทีย ต้มไปจักหน่อยเนาะจ้าให้ไก่มันเปื่อยจ้ะพี่น้อง สี แดงงามขนาดจ้าเฮาตำมัน อันพริกแห้งใส่เนาะจ้าพริกแห้งกับพริกแดงจินดาเนาะจ้าเฮ็ดเผ็ดๆมันค่อยแซ่บเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า ประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า อืมหอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง หอมหายหาย ยี่สิบนาทีผ่านไป เดี๋ยวขออนุญาตซิมหมดกันเด้อจ้า อืมจางไว้นึงจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจ้ะเพราะว่าอัน บ่ใส่อันน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า มีผักอันใดเฮาก็เอาผักอันนั้นใส่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะผักหลากหลายอย่าง แม่อ้วนเป็นคนมักกินผักมาจ้ะเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนมาจ้ะ สูตรเมนูอัวรัวพี่น้องเอ้ยใส่ผักหลากหลายอย่าง ตามความชอบเนาะจ้ะ ผู้ใดมักผักอันใดก็ใส่ผักอันนั้น สุกแล้วเฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ ไปกินนำกัน ไปกินนำแม่อ้วนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะ สุกแล้วจ้าตักใส่ถ้วยนี่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หอมห่วยห่วยจ้ะหอมไฮไฮ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน นี่จ้ะโอ้ย กินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้ะเอาสุกแล้วบาดนี้ ไปไปกินนำกัน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เสร็จแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินนำกัน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้ะ อาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่